เหตุใดจึงเรียกหมอหญิงที่มีอาชีพทำคลอดตามแผนโบราณว่าหมอตำแย ลายกินรี ละครเรื่องใหม่จากช่องสามที่เพิ่งออกอากาศไปเมื่อไม่นานมานี้ มีตัวละครหลักของเรื่องคือ พุดซ้อน รับบทโดย ญาญ่า อุรัสยา ที่แม้จะมีความรู้วิชาการแพทย์ แต่ก็ถูกดูแคลนว่าเป็นเพียงหมอตำแย แล้วสงสัยหรือไม่ว่าเหตุใดจึงเรียกหมอตำแย เรื่องนี้ นิพัทธ์พร เพ็งแก้ว อธิบายไว้ในบทความ ทำไมถึงเรียกหมอตำแย ศิลปวัฒนธรรม ฉบับพฤษภาคม 2558 โดยสรุปคือ คำว่าตำแยพบอยู่ในคัมภีร์ประถมจินดา ซึ่งคัมภีร์ประถมจินดาเป็นหนึ่งในตำรับการแพทย์อายุรเวทที่มีความสืบเนื่องเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอินเดียอายุนับพันปีมาแล้ว ก่อนจะเข้ามาเผยแพร่ในแผ่นดินสุวรรณภูมิพร้อมพราหมณ์จากอินเดีย ปรากฏความบางส่วนว่าในถ้อยคำอันนี้ของพระมหาเถรเจ้าผู้ชื่อว่าตำแย ซึ่งท่านเป็นผู้ตกแต่งพระคัมภีร์ประถมจินดา พระอาจารย์ริยเจ้าท่านกล่าวไว้ว่าถ้าแพทย์ผู้ใดก็ดี หมอตำแยแม่มดผู้ใดก็ดี และจะถือครรภ์ให้กุมารคลอดไปเบื้องหน้านั้นให้บูชาบวงสรวงพระมหาเถรตำแยก่อน จึงประสิทธิทุกประการ ดังนั้นตำแยจึงเป็นชื่อของมหาเถรผู้แต่งคัมภีร์ประถมจินดา เมื่อคัมภีร์นี้เผยแพร่ออกไปหลาย หมอทำคลอดรุ่นหลังคนใดใช้คัมภีร์ประถมจินดาของพระเถรตำแยผู้นี้ก็จะต้องใช้บูชาบวงสรวงพระมหาเถรตำแยก่อนจะทำคลอด จึงจะทำงานได้สำเร็จลุล่วงด้วยดี